แก้จมูกพร้อมตัดปีก by คุณหมอพีทนะคะ คุณหมอพีทวินเซนต์คลินิกนะคะ ประสบการณ์เฉพาะงานแก้จมูกมากกว่า 10,000 เคสนะคะสำหรับเคสนี้เราอยู่กับน้องเกรฟนะคะ หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จนะคะ เสร็จแบบสดๆร้อนๆเลย เคสนี้นอกจากตอกฐานแล้วนะคะ ยังมีการตกแต่งบริเวณปลายจมูกนะคะ ปลายจมูกที่ดูงุ้มตกสามารถดูเชิดดูพุ่งได้ slope เชิดแบบที่ดาราเกาหลีนิยมทำก็คือการเย็บเทคนิค interdome เคสนี้เนี่ยน้องจะเน้นแบบสายฝอนิดนึงนะคะ เป็นลุคหน้าแบบนางแบบ บริเวณนี้คือแผลตัดปีกค่ะสำหรับการตัดปีกของคุณหมอพีทนะคะ ตัดแล้วไม่เป็นจมูกหมูนะ แผลเนี่ยมีความละเอียดนะคะ เย็บเรียงเส้นต่อเส้นทุกจุดเชื่อมจุดกันนะคะ ไม่มีสะดุด แผลหลังทำไม่ได้น่ากลัวเลยค่ะคุณผู้ชมแทบเลือดเนี่ยแทบไม่ซึมเลยนะคะ อันนี้ลุกจากเตียงเลยนะคะ การปรับ balance รูจมูกให้มันดูสวยนะคะ ดูใกล้เคียงกันมากที่สุดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่คุณหมอนะคะ ให้ความใส่ใจกับเทคนิคการตัดปีกเป็นพิเศษเลย จมูกน้องเนี่ยเป็นคนที่ฐานกระดูกตรงนี้ก็คือค่อนข้างใหญ่นะคะ คุณหมอใช้เทคนิคการตอกฐานร่วมกับเทคนิค SSTP เทคนิค SSTP เนี่ยคุณหมอพีทนะคะได้คิดค้นพัฒนามาจากการแก้จมูกมากกว่า 10,000 เคส เป็นการแก้ไขโครงสร้างภายในเพื่อเพิ่มพื้นที่หรือว่าเพิ่ม space ในการปรับรูปทรง สามารถปรับรูปทรงให้มันเกิดความ slope ได้มากขึ้น ไม่ทำให้เวลาใส่ซิลิโคนเข้าไปแล้วมันตึงมันแน่นเนื้อ คุณผู้ชมคะ ต่างมากๆ เคสนี้ต่างมาก เปลี่ยนเป็นจมูกที่สวยหรูดูแพงมากๆ สายฝอ จมูกค่อยๆไล่ระดับความ slope ลงมาทิ้งหยดน้ำบริเวณส่วนปลาย
คืออันเดิมก็จะแบบรู้สึกว่ามันตรงไปค่ะทำให้หน้าดูแข็งจริงๆอย่างที่พี่พูดเมื่อกี้เลยค่ะคือ ก็จะดูแบบหน้าบึ้งหน้าเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมต้องเป็นคุณหมอพีทวินเซนต์คลินิกที่แก้จมูกให้เราคะ
ด้วยความที่คืออย่างที่บอกเสริมมาแล้วมันเจอปัญหาแล้วเราก็อยากแก้มาตลอดแล้วก็หาคลินิกมาเรื่อยๆค่ะว่าจะแก้ที่ไหนดีพอมาเจอกับวินเซนต์ค่ะก็ดูข้อมูลมาละเอียดแล้วก็ดูทั้งเพจดูประวัติคุณหมอค่ะก็ รู้ว่าคุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องแก้จมูกมามากกว่า10,000เคสคือแล้วก็แบบคนไข้คนอื่นเขารีวิวก็คือแบบสวยมากค่ะก็เลยตัดสินใจที่นี่
น้องเกรฟนะคะ เป็นเทคนิค close นะคะ หลายๆคนจะ อุ๊ย น้องเขาทำ open หรือเปล่า ไม่ใช่ open นะ เทคนิค close แก้ close นะคะ ก็สวยได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเลือก close หรือเลือก open คุณหมอทำให้เต็มที่ทุกเคส สวยและใส่ฝีมือให้สุดทุกเคส ไม่ว่าคนไข้จะเลือกเทคนิคไหน